เปิดภาพแรกนางเอกช่องเจ็ดโบกมือลาเมืองไทยไปเรียนต่อที่บอสตัน ชีวิตล่าสุดหลังโบกมือลาเมืองไทย ทั้งสวยทั้งเก่งไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับเมเม่ธัญวีนักแสดงสาวดาวรุ่งคนใหม่ทางช่องเจ็ดแถมยังพ่วงตำแหน่งว่าที่นักบินสาว มากความสามารถอีกด้วยที่ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังทำชั่วโมงบิน หลังจากที่ตั้งใจศึกษาทางด้านวิศวการบิน คณะวิศวศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้ได้การศึกษา ฝึกบินภาคและภาคอากาศที่โรงเรียนการบินกรุงเทพ และเป็นที่ทราบกันดีว่าเมเม่ได้ตัดสินใจพักงานในวงการบันเทิง บินลัดฟ้าไปเรียนต่อปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการที่บอสตัน สหรัฐอเมริกา โดยจะใช้เวลาเรียน หนึ่ง ปี ล่าสุดเมเม่ได้อัปเดตชีวิตผ่านอินสตาแกรมหลังบินไปที่บอสตันได้เช็คอินบอสตันพร้อมระบุข้อความสั้นๆว่าก่อนเข้าเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ครบเครื่องทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังอนาคตอีกด้วยนะคะเนี่ย